ตอนนี้ผมอยู่ที่ค่ายสุรนารีครับ หน้าสโมสรร่วมเริงชัย วันนี้จะเป็นพิธีเปิดการฝึกคอบร้าโกลด์ 2025 การฝึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในภูมิภาคนี้ครับ เราไปติดตามกันครับ
The Royal Thai Armed Forces and the Armed Forces of
พลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด นายโรเบิร์ต เอฟ โกเด็ก เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย เจเนอรัลโรนัลด์ คลาร์ก ผู้บัญชาการกองกำลังทางบกสหรัฐภาคพื้นแปซิฟิก เป็นประธานร่วมในพิธีเปิดการฝึกร่วมผสม คอบร้าโกลด์ 2025 ณ ลานอเนกประสงค์ สโมสรร่วมเริงชัย กองบัญชาการกองทัพภาคที่ 2 ค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา ในวันนี้นะครับ เวลาประมาณ 9 นาฬิกา 20 นาที การฝึกคอบร้าโกลด์เป็นการฝึกร่วมผสมทางทหารขนาดใหญ่ และมีประวัติยาวนานที่สุดการฝึกหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในปีนี้นับเป็นครั้งที่ 44 ของการฝึก มีประเทศเข้าร่วมการฝึกหลักจำนวน 7 ประเทศ ประกอบด้วย ไทย สหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น สาธารณรัฐเกาหลี และมาเลเซีย นอกจากนี้ยังมีประเทศที่เข้าร่วมการฝึกเพิ่มเติมในโครงการช่วยเหลือประชาชนจำนวน 2 ประเทศ คือสาธารณรัฐประชาชนจีนและอินเดีย และมีประเทศที่เข้าร่วมการฝึกการควบคุมและบังคับบัญชาจำนวน 30 ประเทศ มีผู้เข้าร่วมการฝึกในปีนี้ 8,194 นาย โดยการฝึกในปีนี้นะครับ จะมีการฝึกระหว่างวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 7 มีนาคม การฝึกร่วมและผสมคอบร้าโกลด์ 2025 นอกจากจะเป็นการพัฒนาขีดความสามารถของกำลังพลที่เข้าร่วมการฝึกในส่วนของกองทัพไทย และกองทัพมิตรประเทศแล้ว ยังเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ความชำนาญ และเทคโนโลยีทางทหาร รวมทั้งยังเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ให้กับกำลังพลของกองทัพไทย และกองทัพมิตรประเทศ และยังเป็นการแสดงออกถึงความมุ่งมั่นของสหรัฐอเมริกาและไทย ในการเสริมสร้างความร่วมมือทางทหาร และความมั่นคงในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก โดยมุ่งเน้นการพัฒนาขีดความสามารถของประเทศที่ร่วมการฝึกในด้านการวางแผนและปฏิบัติการร่วมผสม สร้างสัมพันธภาพกับประเทศที่เข้าร่วมการฝึก และเพิ่มพูนความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกันผ่านหลากหลายกิจกรรมในทุกด้าน รวมถึงเป็นการตอบสนองต่อภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งใหญ่ และภัยคุกคามทางไซเบอร์ อันจะก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างทหารไทย และทหารของกองทัพมิตรประเทศ ตลอดจนประชาชนในพื้นที่การฝึก รวมทั้งยังเป็นการเพิ่มเติมทักษะและมุมมองด้านวัฒนธรรมให้เป็นหนึ่งเดียว เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับภูมิภาคอินโดแปซิฟิกสืบไป